กำลังหาที่พักที่แสมสารอยู่ใช่ไหมคะ Fin A Dii รู้นะ ว่าทุกคนลำบาก เราก็เลยรวมที่พัก หก โฮมสเตย์ที่เราชอบและประทับใจมาให้ทุกคนค่ะ ลองมาดูกันว่าที่ไหนน่าไปพักบ้าง ราคาเท่าไหร่ มีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปค่ะ หก โฮมสเตย์สุดฟิน in แสมสารค่ะ การรีวิวทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่ได้รับเงินจากที่พัก ลิงก์ฉบับเต็มอยู่ใต้คลิปนะคะ กดไปดูกันได้ เรามาเริ่มกันที่วันดีริมเลโฮมสเตย์ค่ะ ที่นี่มีระเบียงยาวแล้วก็เปิดไฟให้ได้ทั้งคืนเลยนะคะ โดยที่มีความเป็นโฮมสเตย์บรรยากาศดี วิวสวย ที่พักมีห้องไม่มากค่ะ แต่ว่าอยู่แบบกันเองนะคะ ห้องสะอาด น้ำแรง แล้วก็มีปลาตับเต่าด้วยนะคะ ห้องที่นี่ไม่มีกลิ่นห้องน้ำแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ รับประกันว่าคุณมาแล้วก็จะประทับใจค่ะ มีทั้งห้องชั้นล่างและห้องชั้นบนนะคะ ถ้าใครชอบตกปลาตกหมึกก็สามารถมาได้ มีอาหารเช้าค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย บาท โบให้คะแนนถึง ห้า ดาวเลยค่ะสำหรับที่นี่ เจ้าของใจดีน่ารักมากๆเลยค่ะ ให้ยืมอุปกรณ์ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าใครชอบโฮมสเตย์ที่รู้สึกเหมือนอยู่บ้านแนะนำที่นี่ค่ะ มาต่อกันที่บ้านคุณยายโฮมสเตย์ค่ะ ที่นี่ห้องพักเป็นสไตล์ loft ปูนเปลือย มีสะพานยาวออกไป สามารถตีหมึกได้กว้างๆเลยนะคะ ตกปลาตกหมึกได้ ด้านข้างมีสะพานปลายาวๆ ที่พักอยู่กลางน้ำเลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวา มีวิวพาโนรามาอย่างนี้เลยสำหรับห้องใหญ่นะคะ ห้องนี้พักได้สูงสุดถึง สิบ คนเลยนะคะ ลองไปดูรายละเอียดที่คลิปเต็มได้นะ ห้องที่นี่มีบรรยากาศอบอุ่นน่าพักมากๆเลย โบพาครอบครัวมาพักที่นี่ค่ะที่ลานระเบียงนี้ยังมีที่นั่งให้ถ่ายรูปได้ด้วย มาตกปลาตกหมึกที่ระเบียงกว้างๆนี้กันค่ะ ราคาที่นี่จะอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หกพันห้าร้อย บาทนะคะ มีอาหารเช้า บรรยากาศดีมีกิจกรรมดำน้ำดูปะการังด้วย และเราก็มาถึงที่พักสุดฟินที่ที่สามกันแล้วค่ะ น้าพลคานเรือเล็กโฮมสเตย์ มีสะพานยาวๆออกไปพร้อมกับศาลาที่ให้มานั่งทานอาหาร ปิ้งย่าง ตกหมึกตกปลาได้ นอกจากห้องด้านบนแล้วนะคะ ก็ยังมีห้องกลางน้ำด้วย แต่ละห้องมีสไตล์แตกต่างกันนะคะ แล้วแต่เลือกแบบที่ชอบได้เลย ที่นี่มีห้องสไตล์เก๋ๆ แล้วก็ มีสไตล์เกาหลีด้วยนะคะ อยู่ด้านบน สามารถมองวิวจากข้างบนได้ เป็นกระจกยาวสูงจากพื้นขึ้นไปบนเพดานเลยค่ะ มีทั้งห้องนั่งเล่นแล้วก็โซนห้องนอนในห้องเดียวกัน น่าพักมากๆเลยค่ะ กิจกรรมของที่นี่มีทั้งดำน้ำแล้วก็ตกหมึกตกปลาได้ค่ะ ที่นั่งชิลๆกลางน้ำแบบนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวระบุห้องแต่ละห้องด้วย นอกจากจะมีที่จอดรถกว้างๆแล้วก็ยังมีอาหารเช้าด้วยนะคะ ห้องเนี่ยมีตั้งแต่สองคนถึงสิบคนเลยราคา หนึ่งพัน บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาท อาหารเช้าจะมาเสิร์ฟให้ตอนเช้านะคะ ห้องน้ำกว้างแล้วก็สะอาด บรรยากาศดีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตกหมึกได้ด้วยนะ หน้าเลอะหมดเลยวันนั้น <laughs> และมาถึงที่พักสุดฟินที่ที่สี่ค่ะ เจ๊นันโฮมสเตย์ ที่นี่มีบันไดขึ้นไปถ่ายรูปกับท้องฟ้าและทะเลด้วยนะคะ เก๋ๆอ่ะ ในส่วนของห้องพักมีหลายแบบค่ะ มีห้องแบบเรือหรือห้องที่ยื่นไปในน้ำด้วย ความจุสูงสุดถึง สิบห้า คนเลยนะคะ มาเที่ยวเป็นหมู่คณะได้ และที่ทุกที่มีก็คือมีกิจกรรมดำน้ำด้วยค่ะ ข้อดีของที่นี่นะคะ มีสะพานท่าเรือยาวๆออกไป ที่เราสามารถตกหมึกแล้วก็ตกปลาได้ ข้อดีของท่าเรือที่มีเรือเข้าเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ปลากุศลาดด้วยนะ สำหรับวันที่น้ำดีๆค่ะ ที่นี่มีอาหารเช้า มีที่จอดรถ มีหมึกสายด้วยนะ วันนั้นโบตกหมึกสายได้ค่ะ ราคาตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง เจ็ดพัน บาท นอกจาก ได้หมึกแล้วก็ยังมีคนที่ช่วยบริการทำหมึกให้ด้วยนะคะ และที่นี่ก็มีครบจบที่เดียวค่ะ มีร้านอาหารที่สามารถสั่งได้ แล้วก็มีร้านขายของจุกจิกด้วย ครบเลย รีวิวรายละเอียดห้องและราคาอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลองกดเข้าไปดูกัน และมาถึงที่พักที่ห้านะคะ แม่บังอรโฮมสเตย์ ที่พักที่มีสะพานสวยๆยาวๆ สามารถตกหมึกได้ แต่ด้านล่างเนี่ยจะตื้นนิดนึงนะคะ ถ้าตกปลาเนี่ยก็จะเป็นปลาเล็กหน่อยนะคะ ครั้งแรกที่ไปพี่โอ๊ตได้หมึกกระดองจากที่นี่สองตัวเลยนะคะ ทำให้หันมาตกหมึกตกปลาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ที่นี่มีห้องหลากหลายแบบนะคะ มีทั้งตึกใหม่ด้วย มีห้องพักสูงสุดได้ถึงสิบคนค่ะ มีอาหารเช้าแล้วก็มีที่จอดรถให้สะดวกสบาย ห้องน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หกพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมดำน้ำด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจ รวมถึงที่นี่ยังมีเข้าท่ากาแฟด้วยค่ะ คาเฟ่น่ารักน่ารัก ถ้าใครอยากตกหมึกแล้วก็มาพักผ่อน จิบกาแฟอร่อยๆ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ แม่บังอรโฮมสเตย์ และอีกหนึ่งที่พักที่ราคาเบาๆ บรรยากาศชิลๆ แสมสารโฮมสเตย์ค่ะ คุณป้าน่ารักแล้วก็ใจดีค่ะ มีอุปกรณ์ให้ยืมใช้นะคะ แล้วก็สามารถตกหมึกได้จากระเบียงห้องเลย มีสะพานให้สามารถตกหมึกเพิ่มเติมแล้ว ตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จเลยนะคะ ตอนที่โบไปถ่าย มีบริการพาไปดำน้ำ พาไปเที่ยวเกาะเหมือนกับทุกที่เลยนะคะ ห้องพักที่นี่มีหลากหลายแบบนะคะ มีตั้งแต่ สอง ท่านถึง หก ท่าน ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทค่ะ สามารถตกปลาตกหมึกได้ แต่ก่อนเนี่ยไปตกตรงท่าเรือนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณลุงน่าจะไม่ให้ตกแล้ว ต้องลองสอบถามกับที่พักดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หก ที่พักที่โบชอบที่แสมสาร ยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะจัดมาให้เพิ่มเติมนะ ถ้ายังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ลองเลือกที่พักที่ชอบแล้วก็มาเที่ยวกันนะ วันนี้ไปก่อนละ สวัสดีค่ะ